ตามกำลังทรัพย์ตามความเชื่อตามความศรัทธาของพวกเราได้ถือศาสนาพุทธนะอ่านี่มาบูชาเอาแค่นี้นะอาสาธุอ่ะท้ายสุดสุดท้ายทางนี้ก็ไม่มีอะไรให้ลูกหลาน ให้ร่ำรวยจนไม่วันไม่มีวันที่สิ้นสุดทุกท่านทุกคนนะอ่า สิ่งที่เมื่อตะกี้ก็ให้โชคลาภไปเราก็อย่าไปงมงายให้มากเอาพอประมาณอย่าไปประมาทเรื่องการ ส่วนอบายมุขอย่างนี้ไม่ไม่มีใครที่จะว่ารวยทางอบายมุขหรอกเราต้องรู้จักซื้อรู้จักใช้รู้จักดื่มรู้จักกินเนี่ยมันสิ่งเป็นสิ่งที่ดีท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่าน ทางแฟนเพจแฟนไลน์ทางเพจทางไลน์อายุมั่นขวัญยืนเออวัวอยู่เลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับทาง Pnewssurin Thailand นะครับนี่มาหาอาจารย์ญวนแล้วนะมาหาอาจารย์ญวนครับมาถึงที่ครับวันนี้
เออสิบหก เอ อทีนี้มาให้ไล่ให้ไล่แล้วมามาทีนี้จะให้ไล่
มากับน้องชัดชัยด้วยนะนะครับมากับน้องชัดชัย
นี่
เช่น
ไล่แล้วนี่
เดี๋ยวแอดประวัติจะไปพูดคุยถึงด้าน
นี่ไล่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวดิวัวกับเตเองเนี่ยตัว
ตัวเลขกับอาจารย์ญวนหลายคนมากตอนนี้นะครับแม่ครับ
เดี๋ยวเออเออ
ให้วัวกับเตเองสิบหกเนี่ย
อยาก ได้เลขจากอาจารย์ญวนให้แอดประวัติติดตามแล้วก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นนะ
นี่นะเนี่ย
หานะครับวันนี้นะครับตั้งใจมาหานะครับ
เออเนี่ย
เดินทาง
เนี่ย
เออ
หลาย
เออ
ในมองเอกีเดอร์ตัวนี้
นานอยู่ไกลอยู่นะครับ ก็เดินทางมาหาอาจารย์ญวนแล้วก็มา
ตัวนี้สิบหกมิถุนายน
พูดคุยถึงของวัตถุมงคล
สิบหกนะเนี่ยสิบหกมิถุนายนเนี่ยเนาะ
อืมอืม
ที่ อาจารย์ญวนได้กล่าวถึงตอนนั้นว่าใช่ตัวนี้ไหมครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
สิบหกมิถุนายนนะเนี่ยเนาะ เอาหกเจ็ดอะไรเนาะ
อืม
อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ
อ่าขี้ผึ้งนวดนวดขี้ผึ้งนวดนวดนวดขี้ผึ้ง
เนี่ย สีผึ้งนวด
เวลา พวกพ่อค้าแม่ขายอะไรอยากต้องการไปไปไปลองดูไปใช้เพื่อที่จะ เป็นเสน่ห์มหานิยมค้าขายเนี่ยเป็นไปอย่างนั้นแต่สรุปแล้วมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เราต้องรักษาศีลด้วยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อ
ครับ อืม
สิ่งที่เป็นมงคลด้วยมันถึงจะดีขึ้นนะหลานนะ
อืม
บูชา
แล้วแต่
ก็แล้วแต่ลูกหลานบูชาเอาตามกำลังทรัพย์ ตามความเชื่อความศรัทธา
ครับ
ในทางบวรพระพุทธศาสนาส่วนปัจจัยส่วนนี้ถ้าลูกหลานบูชาเอาทางนี้ก็ไม่ได้ไปเอา ไป
ให้ติดต่อแอดเลย
ไปที่ว่ามันเป็นสิ่งที่ของอยู่ในวัดวาศาสนาทางนี้ก็ไปบำรุงบวรพระพุทธศาสนาไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาศาสนา
ครับ ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์นะอันนี้ขี้ผึ้ง ส่วนที่ใช้สมมุติว่าเราจะใช้ก็เปิดตลับออกมาอย่างนี้เห็นไหม
อืมอันนี้สีผึ้ง
สีผึ้งเปิดตลับมานี้เอานิ้วนางนี่แหละแตะอย่างนี้ปุ๊บ
เอานิ้วนางแตะ
แล้วก็ แตะหรือแตะหน้าผากก็เวียนขวาอย่างนี้
แตะหน้าผากเวียนขวา
เวียนขวาทีนี้เราก็ปรารถนาด้วยว่าสาธุเด้อหลวงปู่หงเอ้ยมือนี้ลูกหลานสิไปค้าขายก็ขอให้ขายดีอย่างเทน้ำเทท่านะเมติด้วยนะเมติด้วยนะเมติด้วยนะว่าสามครั้งสี่ครั้งก็ว่าไปนะเมตินะเมติสามคำเท่านั้นคาถากำกับที่หลวงปู่หงให้ลูกศิษย์ลูกหาไปลองใช้ดูนะ
อืม ครับ
ส่วนสีขีสีผึ้ง ตัวนี้นะถ้าคนไหนสนใจ ค้าขายขายพวกผักพวกอะไรก็ได้หรือจะไปเปิดร้าน พวกเนื้อย่างก็ได้หรือจะไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าก็ได้อย่างนี้เป็นต้นหรือจะไปเปิดร้าน อะไรก็แล้วแต่ธุรกิจการค้าค้าค้าขายขายนี่ใช้ได้ดีด้วยนะ คนเขาใช้มาแล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะ
ครับ
ใช้แล้วก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อท่านด้วยเด้อหลวงปู่หงเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์เรานี่แหละ
อืม
อ่าอยู่อำเภอเมืองนี่แหละอ่าสาธุ
อันนี้
อันนี้ก็เป็น
แล้ว
อันดับแรกก็เป็นจีวร จีวรที่บรรจุ ไว้ในตลับนี้นะจีวรแล้วก็เกศาก็คือผมของหลวงพ่อหงหลวงปู่หง
ครับ
ตามมาด้วยคำหมากหลวงปู่หง
อืม
เพื่อที่จะได้ไปบูชาอันนี้เป็นสิ่งของที่เป็นโชคลาภโชคลาภมหานิยมโชคลาภปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดปุ๊บ มันก็จะได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนา อันส่วนที่ว่าคำหมากจีวรหลวงปู่หงชุดหนึ่งก็แล้วแต่ยะแต่แล้วแต่ พี่น้องหรือเพื่อนๆทางเฟซทางไลน์ จะจะจะบูชาเอาตามกำลังทรัพย์ที่ท่านมีตามความเชื่อที่ท่านมีนะอันอันเดียวนะ องค์หนึ่งผู้เอ่ยชื่อเป็นองค์ก็ได้องค์หนึ่งก็แล้วแต่ พุทธบริษัทแล้วก็ญาติโยมของท่านหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านอยากจะมาบูชาเป็นสิ่งที่เป็นมงคลโชคลาภมหานิยมร่ำรวยด้วยนะปรารถนาปุ๊บจะได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาเลยนะอันนี้นะก็มายังเหลือเยอะเลยนี่ที่ลูกศิษย์ลูกหาท่านให้มาทางนี้มา บอกบุญไปยังพี่น้องส่วนที่ปัจจัยส่วนนี้ทางนี้ก็จะไม่ได้เอาไปไหนหรอกศาลาสร้างอยู่ประมาณหกสิบกว่าต้นแต่ขาด สังกะสีหรือว่ากระเบื้องจะมุงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีเหล็กเส้นขาดทุนทรัพย์เกือบล้านหนึ่งนี่แหละที่จะได้มุง ทีนี้ทางกรรมการผู้ใหญ่บ้านวัดหนองใหญ่ ส่วนเงินปัจจัยส่วนนี้ก็เหลือ จะจะได้สร้างแล้วแหละแต่มันขาดอยู่อีกประมาณ ครึ่งหนึ่งของล้านนะถ้า ร่วมสร้างร่วมด้วยช่วยกันคนละบาทสองบาท คนละห้าคนละสิบคนละยี่คนละร้อยคนละหมื่นคนละแสนก็ว่าได้ตามกำลังทรัพย์ตามความเชื่อตามความศรัทธาของพวกเราได้ถือศาสนาพุทธนะอ่านี่มาบูชาเอาอ่ามันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลหนึ่งเกษาสอง อ่าคำหมาก อ่าสามจีวรอ่าถ้ารับไปแล้วไปบูชาเอาโชคลาภเป็นมหานิยมเหมือนกันอ่าดังที่ทางเราได้เกริ่นไปเบื้องต้นเหมือนสีผึ้งนั่นแหละเมื่อกี้อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลด้วยถ้าลูกหลานหรืออ่า ถ้า ทางเฟซทางไลน์ สนใจติดต่อได้นะติดต่อได้ทางท่านนี่แหละที่ได้ลงเพจลงไลน์ไปชื่ออะไรท่านก็ดูทางเพจทางไลน์ของท่านนะติดต่อท่านมาเลยนะท่านก็จะได้มาร่วมด้วยช่วยสร้างสาธุสาธุนะลูกหลาน
สาธุ สาธุ
แค่นี้นะสาธุท้ายสุดสุดท้ายทางนี้ก็ไม่มีอะไรให้ลูกหลาน ให้ร่ำรวยจนไม่วันไม่มีวันที่สิ้นสุดทุกท่านทุกคนนะ สิ่งที่เมื่อตะกี้ก็ให้โชคลาภไปเราก็อย่าไปงมงายให้มากเอาพอประมาณอย่าไปประมาทเรื่องการ ส่วนอบายมุขอย่างนี้ไม่ไม่มีใครที่จะว่ารวยทางอบายมุขหรอกเราต้องรู้จักซื้อรู้จักใช้รู้จักดื่มรู้จักกินเนี่ยมันสิ่งเป็นสิ่งที่ดีท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่าน ทางแฟนเพจแฟนไลน์ทางเพจทางไลน์อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านทุกคนโชคดีไม่มีวันที่สิ้นสุดทุกๆทุกท่านทุกๆคนอ่าลองดูเอาสาธุอ่ะป้าสาธุอ่ะแค่นี้นะ
สาธุ สาธุนะครับ
อ่า
อ่า อันเนี้ยเป็นคำหมากของหลวงปู่หงส์นะครับมีมีประสบการณ์ไหมครับ
ลูกปู่หงโดยตรง
ประสบการณ์ทางด้านขายของ
ทางนี้มีแล้ว แต่ก่อนทางนี้ไปสวดบุญหรือว่างานบวชนั่นแหละงานบรรพชาอุปสมบท ทีนี้ไอ้ทาง คุณแม่ของผู้ที่เข้าบรรพชาอุปสมบทหรือว่าเป็นมารดานั่นแหละมาเชิญทางนี้ไปทางนี้สวดเสร็จก็ไม่มีอะไรที่จะให้ท่านก็มีแต่ไอ้นี่แหละแหละ ให้ไปปุ๊บทีนี้บอกเลยว่าเออสาธุเด้อแม่เจ้าไปเอาไปนี่วันศีลวันพระก็ไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนำเด้อ บัดนี้โชคลาภสิมาเขา สิบอกให้เจ้าได้มั่งได้มีให้ได้ร่ำได้รวยลูกก็ได้บวชแล้วบัดที่นี่เจ้าก็ไปปฏิบัติเอาปุ๊บมือนั่นวันพระเนาะเอาว่าตามความฝันของทางเจ้าภาพที่เชิญทางนี้ไปสวดนาคนะนะไปสอนนาคไปขานนาคนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้เขาก็ฝันว่าเห็นทางนี้นะเห็นทางนี้ไปคุยกับเขา
ครับ
เออทีนี้เขาก็ถามมาว่าโทรศัพท์ถามมาว่าเออตาลุง ลุงอายุเท่าไหร่อันนี้ก็บอกไปว่าหกศูนย์อ่าตรงนี้ก็ถูกเลยทีนี้ หกศูนย์ที่ผ่านมาเนี่ยนี่ไอ้ตัวนี้นี่แหละ
อืม
เออคำมากีวรเกษานี่แหละ
อืม
หกศูนย์เต็มเต็มเลยแหละ
อืม
ออกเต็มเต็ม
อือฮึ
ตัวเดียวด้วยไม่ใช่ว่า เออหลายตัวตัวเดียวเน้นๆที่ผ่านมานะนะ
ครับ
เออท่านก็คงจะรู้ว่า คนที่ชอบอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่ต้องบรรบรรยายเป็นมากนะแค่นี้แหละไอ้สรรพคุณของที่ว่าอะไรอะไรว่าคำมานี่แหละนะ
ก็อยู่ที่เราศรัทธาเนาะ
อยู่ที่เราศรัทธาความเชื่อด้วยนะ
ความเชื่อมันก็ต้องอยู่ที่เราศรัทธามันจะเกิดขึ้นได้นะคะจะขลังขึ้นได้ต้องมีพลังศรัทธา
เออ เออท่าน ท่านกำกับด้วย ต้องมีศีลด้วย
ครับ
ต้องรักษาศีล
อันนี้ถ้าเอาไปต้องมีบทกำกับท่องไหม
มี เดี๋ยวมีอ่ามี
มี อ่ะ
เดี๋ยวแฟนเพจเอาเอาเอาปากกาจดเลยนะ
ครับผม
มีสามคำแค่นั้นแหละ
ครับผม
นะเมติ
นะเมติ
เออนะเมตินะเมติแค่นั้นนั่นแหละตั้งนะโมสามจบก็ว่าเลยว่านะเมตินะเมติสาธุเด้อลูกละหลวงปู่หงเอ้ยลูกหลานขอโชคขอลาภจากท่านเด้อก็ขอให้ลูกหลาน มีโชคมีชัยมีเงินค้ำคำแก้วสิได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีกับตัวเองสร้างบารมีให้ลูกให้หลานสร้างบารมีกับครอบกับครัวลูกหลานได้แล้วก็บ่ลืมวัดว่าศาสนาดอกดาวดอกว่าสาธุก็กราบไปก็ว่านะเมตินะเมติไปเรื่อยๆ
อืม
เออแล้วก็วันศีลวันพระก็อย่าลืม น้ำหนึ่งแก้วอย่าลืม
อืม
เป็นเด็ดขาดเลย
ครับ
เพราะว่าท่านเคี้ยวหมากไงคำหมากไง
ครับ
เออท่านก็อย่าลืมด้วยไอ้นี่ไอ้คำหมากนี่แหละอย่าลืมนะ
ครับ
เออไปทีนี้
สาธุ สาธุ อ่ะ อาจารย์ญวน
พนมมือนะรับอย่างนี้ด้วยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อักขระยันตังสันตังจงบังเกิดเป็นนะนะโมพุทธายะวิกึงคะเรจงบังเกิดเป็นนะ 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 เพียงเพียงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย รวยสิบล้านรวยยี่สิบล้านรวยสามสิบล้านรวยสี่สิบล้านรวยห้าสิบล้านรวยหกสิบล้านรวยเจ็ดสิบล้านรวยแปดสิบล้าน รวยเก้าสิบล้านสาธุนะเมตินะชาลิตินะชาลิติอ่าอ่าใส่เลยแบบนี้อ่ะผูกไว้เลย
โถนะเมตินะเมตินะ นะ
อืมไปแวนไว้เบรกหิ้งพระ
ยัง
ติดรถยนต์ก็ได้
ติดรถยนต์ได้ เจิมหน้ารถก็ได้เจิม
นี่ฮะ
มาทีหลัง
ขนลุกครับรวยร้อยล้านแน่
รวยเลยล้านอย่าลืมสร้างวัดเด้อ
เพียง
ครับ
แต่นี่ไม่เอาบาทนึงก็ไม่แตะ
ยืมอย่าลืมสร้างวัดอย่างเดียว
วันหลังไปลงเลขนะ
อันนี้ล่างปุ๊บให้ไล่อยู่เลยอะ
อืม
ว่าภาษาคุยดีเนาะ
เออคือไป
ล่างสองกับสาม
เออ
สามเนี่ยทางนี้ล่างก็จับคู่เอาอะ
จะไปไหนอ่ะ
จะแบบนี้มึงถ้าสมมติมันมันมันให้ว่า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 เน้นตัวนี้เนี่ย
งวดนี้นะ
เออหกศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ยว่า
เออเขียนไว้เลยตัวเน้นตัวไหน
เออเน้นตัวนี้เลยเพราะมันจะวนเวียนอยู่นี่แหละ
เออเออเออ
นี่ข้างล่างนะ
เออเออให้ใจกี่ตัวก็เขียนไป
นะฮะวนด้วยนะเด้อ
เออวนวันนี้
เออ
แต่ตัวนี้ไม่ใช่เนาะ
ตัวนี้ก็แล้วแต่ดวงบุญวาสนาม่วงถ้าม่วงมักไม่บืน
อ่ะอันนี้ อันนี้หกแปดศูนย์
ถ้าถ้าถ้าหนึ่งศูนย์นี้ไม่ไม่ไม่ได้
อืม
ถ้าเก้าแปดนี้ไม่ได้มันข้ามถ้าเจ็ดหกนี้ไม่ได้มันข้ามนะ
อืม อืมอันนี้อันนี้อันนี้ได้
เออได้
ก็จะมีหก
หกแปดศูนย์
แปดศูนย์
เออ
เออ
จับคู่เอา
จับคู่เอา
จับคู่หมุนเอา
หมุนเอา
อืม
อ่า
นี่ล่างนะถ้าได้บนได้บน
ส่วนมากมันส่วนมาก ส่วนส่วนมากมันจะมาคู่นี้
เออ
ทำไมคู่นี้กับคู่นี้เออมาเออสองตัว
มันก็โต๊ดตีโต๊ดเจ้าอ่ะคือตัวนั้นสามตัว
มันไม่ข้ามมันไม่กระโดดข้าม
อืม
เต
อืมไม่กระโดดข้าม
ไอ้ไอ้หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อืมไม่เกี่ยว
เป็นเป็นสูตรตัดเขา
อ่า
จุดตัด
สุดตัด
เออ นี่เดี๋ยวกันนี้บนกันนี้
รอบรอบที่แล้วรอบที่แล้วสูตรล่าง
เนี่ยถ้าถ้าสมมติว่ามันออกสามตัวตรงมันจะออกแปดศูนย์กลงกลงเลยไหนถ้าถ้าออกกลงแบบนี้ไหน
อืม
อ่า
ถ้าออกกลงกลงอย่างนี้นะ
ครับ
ไอ้บาอ่อนสองตัวไหนให้เคยวัวจะแล้ว
เราเคยให้สามตัวเลยครับ
เออมันให้มาตรงเลยนะ
อันนี้อันนี้ล่างเนาะ
นี่ก็หนึ่ง
อืม
หนึ่งแล้วก็สองนะแน่
เออทีนี้จะออกตัวไหนบนทีนี้
ถ้าแน่ถ้าแน่ ถ้าว่าหมอบิดหลวงพ่อปู่ให้จีวรบุญนะเจ้าหน่อยนะให้ไอ้ผ้าผ้าชายผ้าอ่อนผ้าผ้าจีวรนะเจ้าตัวไหน
อืมอืมหลวงปู่ไหน
หลวงปู่เนี่ยน้อยเพชรยี่สิบพรรษาได้
อ๋อ
ให้เกิดเกิดสิทธิ์นั่นนะตัว
กุศลนะนะ
นี่บ้านบกดีเด้หลวงพ่อปู่ทิติยาโนอายุพรรษาแกยี่สิบ
เออบอก เออ อืม
อายุแปดสิบสาม
เอออันนี้อันนี้จะให้แบบไหนนี่อาที่นี่บนอ่ะ
นี่ไอ้ลงตัวน่ะด้วยนี่น่าจะ
บนอาจจะให้แบบไหนขีดกลมกลมกลมไว้สิ
ให้มั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวให้มั่นใจเดี๋ยว
เออกลมอ่ะ อืม อืม มั่นใจตัวไหน
ให้มั่นใจแบบ ว่ามันจะ น่าถ้าน่าจะมี
อืม
น่าจะมีหกนะแน่วะ
อืม
ไอ้ไอ้ตัวนี้เลยเนี่ยเด้อ
อืม
เออ
หกหนึ่ง
เออหกหนึ่ง
ถ้าไม่หกหนึ่งก็หกสอง
เออ มันก็วนเวียนไว้แน่
เออแค่แค่สองตัวแค่นี้เองเนาะ
จบอืม
เกือบอ่ะ
หกหนึ่งหกสอง
แต่ถ้าสองหนึ่งจะจะเอานะ
สองหนึ่งไม่เอา
ไม่เอา
อืม
สองหนึ่งไม่เอาเอาสองสองหกกับ
เออ
ทำทำไมสองหนึ่งไม่เอาครับ
หกหนึ่ง
ข้ามดิ
ข้ามมันไม่เอา
มันไม่ออก
อ๋อ
มันข้ามข้ามกระโดดเลยมันไม่ข้ามมันไม่เข้านะ
แต่รอบที่แล้วไม่ใช่มันข้าม
สูตรมันมันไปอย่างนี้นะ
ใช่ตัวข้ามไหม
งวดที่แล้วไม่ข้าม
อ๋อเป็นงวดงวดที่แล้วที่ที่ที่มาคุย
งวดที่แล้วที่แกให้นี่ยังไงเออนี่นี่นี่
นี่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 งวดที่แล้วเนี่ย
ให้เก้าสามแปดไง
ให้
เนี่ยเนี่ย
มัน
เก้าสาม
เนี่ยให้ให้ให้ยินเน้นเก้าแปด
ไม่ข้ามมันก็ออกสามเก้าสามกับสาม
เนี่ย
อ่า
แปด
ยินเน้นตัวนี้
อ่า
เออ
ทีนี้มันไม่ออกมัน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 จะออกตัวนี้ไง
ตัวนี้ ออก เพราะว่าวันนั้นที่บอกว่าฝันเห็นตะอุดเลยคิดว่าเลขข้ามเลย
มันออกกัน
เออ
เออ
มาบอกว่าเลขข้ามแต่ตอนแรก
เออเออ
แต่แต่แต่นี่หลงลืมว่าจะลืมบอก
ก็ให้ตัวนี้อยู่แล้ว
เออ
อ่า
มันไม่ข้ามมันมาตรงตรง
ถ้าบอก เออตัวนี้ตรงเลยนี่นี่เนี่ยตรงเลยนี่เออ
อ่าอันนี้ตรงอันนี้ตรงเลย
พวกตลาดสมุทรทาก็ถูกกันจนพวกอาโก้อะ
อาก็ก็เวียนมาให้เธอน่ะ
อ่าอันนี้งวดที่แล้วนะครับอันนี้งวดนี้อ่าเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวให้พี่อุดเขียนให้ใหม่
แต่ให้บ่บุญเองเนาะได้แล้วแต่ท่านอยากถ้าถ้าบุญยากเนี่ยมามามาทำบุญอยู่นี่สร้างศาลาเห็นไหม
ครับ
อืม
ที่เสาโดโดวังเมื่อกี้ไง
อืมอืมอืมเออเออ
อ๋อ จะร่วมสร้างตรงเสาตรงนั้น
เออ
อ่า
นี่แหละตอนนี้ว่าหาหนทางนี่
อืม
ไปบูชาหลวงพ่อรวยมาโน่นตั้งแต่ทูนมาก็มาแล้วหลวงปู่หงก็มาก็มาแล้วบนบานศาลกล่าวว่าหลวงปู่เอ้ยหลวงพ่อรวยเอ้ย
อืม สรุปเป็นว่าแล้วก็
สร้างบุญสร้างบารมีให้ว่า
แล้วก็
แล้วก็
งั้นนะ
ตัด
แล้วก็
แต่ทีนี้ไม่ได้รับนะปัจจัยปัดออกปัดปัดออกอยู่ในวัดว่านะ
ตัด หกแปดกับ แปดศูนย์
แค่นี้เนาะ
ถ้าพระบางอื่นเขาก็รับแหละ
แล้วก็
อันนี้
สอง สองหกกับหกหนึ่ง
ขอให้พวกท่านพวกนายนี่ได้ดีเถอะ
เออ
ครับ
สองหก
มันเป็นไปอย่างนั้นเด้อ
กับ
เพื่อได้ร่วมสร้างบุญสร้าง
หกหนึ่ง
ได้ผู้ใดสร้างบารมีเองตัวเองนะอย่าไป
กุศลเพื่อเอฟซี
อาจารย์ยวน
พึ่งคนอื่นเขาสร้างมั่งหลานเอ้ย
นะอาจารย์ยวน อ่าอันนี้อาจารย์ยวนนะ
อืม
นี่ประมาณนี้
เนี่ยเนาะ
เออใช่เอาแค่นั้นแหละ
อันนี้เป็นบนใช่ไหมนี่
เออเขียนบนไว้ด้วยนี่ไอ้ตัวนี้นะ
เออแล้วแต่มันจะออก
อะไร แล้วทำไมสองหกสองหกหนึ่งไม่เขียน
ก็ต้องไปเขียน
ไหน
นี่ไงสองหกกับหกหนึ่งสองหกกับหกหนึ่งไง
ก็สามตัวพี่ไม่
เออ เออก็นั่นแหละสามตัว
สามตัวได้ป่ะ
เออเขียนที่น้องมันลงตรงนี้
เออ
อืม
ใช่ใช่
อืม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 
เน้นเลยถ้าโชคดีก็ดีไป
สอง หก
ขอให้ล้านได้แค่นี้ไม่ไปไม่
หนึ่งนะ
อืม
อันนี้สองหกหนึ่งเอาเอาเอา
ไปว่าถึงเอาปัจจัยอะไรก็ต้อง
ใช่
หมุนหมุน
โอนมา
เขียนเป็นแนวทางไหม
หมุนหมุน
ใส่ตู้บริจาควัดนั่นโน่น
อ่ะไม่ต้องพอแล้ว
อ่า
จำนั่นนะ
อ่า
เผื่อใครอยากทำบุญที่วัดก็ได้มีโชคมีลาภนะ
ไปเลย มา
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
อาจารย์จะได้บอกบุญ
ไป เออ
ถ้าใครอยากถ้าถ้ามีโชคอาจารย์
อันนี้ล่ะเน้นตัวไหน
อาจารย์อาจารย์ยวนเน้นแปดศูนย์
อันนี้ก็เน้นหกหกหนึ่งฮะ
หกหนึ่งเออ
กับหกหนึ่งนะครับ
ใช่
เอออ่ะ
งวดที่แล้วเน้นไม่ได้เข้านะ
เน้นไม่ได้เข้าเออ
เข้าตัวรอง
เข้า
เข้า
แต่มัน
ตัวรอง
ตัวรองนะครับ
แต่ข้ามดิข้าม
เออแต่งวดนี้อาจจะเข้าตัวเน้นนะอาจจะ
ตอนนี้ลืม
อ่า
เข้าตัวเน้นนะอาจารย์ยวนนะครับอาจารย์ยวนนี่มา
อ่าแค่นี้นะ
อันนี้สูงอันนี้ต่ำ
ตามแล้ว
ได้
อ่ะนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับอาจารย์ยวนต่อครับ
เออเออ
ครับขอบคุณอาจารย์ยวนมากครับในการแนะนำนะครับ
อืม
อ่าทำหมากนะครับที่แล้วก็จะเป็นอ่าสีผึ้งครับสีผึ้งสีผึ้งนี่ก็สำหรับอ่าทาปากเลยใช่ไหม
กำกับด้วยกำกับด้วย ทาปากก็ได้
ทาทาปากกับทาหน้าผาก
ทาทาทาหน้าผากก็ได้อ่า
อืมจะทาสองส่วนนะครับจะทาที่ปากก็ได้ปากก็เป็นการ
อ่า อืม เอานิ้วนางเอานิ้วนางเด้อบอกเอานิ้วนางแตะ
เจรจา ใช้นิ้วนาง
ใช่นิ้วนางแตะ
ผู้ชายก็ผู้หญิงก็เหมือนกัน
ได้นิ้วนางเหมือนกันอ่านิ้วนาง
อืม อ่ะนะครับขอบคุณอาจารย์ยวนมากครับในการ
อ่านิ้วนางนิ้วนาง
แนะนำแล้วก็พูดคุยแล้วก็แบ่งปันตัวเลขนะครับงวดนี้นะครับจะเข้าหรือไม่เข้ามาลุ้นกันต่อนะเพราะว่าที่ผ่านมาถือว่าห้างวดนะที่ผ่านมาห้างวดแล้วนะครับแต่ว่าที่แอดได้มาติดตามก็เพราะว่าอ่าเป็นงวด
ท่านี้ เอาไปไปไล่ไปไล่ชุดแล้วนั่น เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้จัก
ที่ เพิ่งรู้จักนะครับเพิ่งรู้จักเพิ่งงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาก่อนที่แอดประวัติจะตามหาเนี่ยก็คือผ่านมาห้างวดติดนะครับอ่ะนะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆนะขอให้เข้าเหมือนเดิมนะครับขอสาธุสาธุกับบุญบารมีหลวงปู่หงนะครับ
นะเมติ
นะเมตินะเมตินะเมติ
สาธุสา
สาธ
ธุ อ่า
ุ
จบ